อุ้ย แบงค์อย่า แบงค์มีว่าอย่าขอ แบงค์มีขออย่า
ไอเด่น
อย่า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 กูนึก อย่า
มันตายแล้ว
โอ้ยไปโดน
เฮ้ยมึงสลบอยู่ไม่ใช่เหรอ
โอ้ มาตัวจริงมาเลย
มันไม่มีหัว
แบงค์อย่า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  เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วแล้วเฮ้ย
เฮ้ย เจ้าโอ้ย โอ้ย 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 คอกูขาดกระเด็นแล้วแน่ๆเลย โอ้ยเด่นมึงฟันกูกูตายแน่ อ่ะ ไม่ตาย เทวดา เทวดาช่วยลูกให้ทันพอดีเลยเทวดา
เทวดาที่ไหนกูพ่อมึง มึงไม่ดูก่อนวะ ฮะ
พ่อมาช่วยฉันไหมเหรอ
เออ ไอเด่นไอดาว
ไอ้พวกมาเลยเนี่ย
เฮ้ย มึงยังไง
จัดการเลย จัดการมัน
มึงนี่รีบหลับเหลือเกินนะ
มึงนี่ตายง่ายเหลือเกิน
ลิเกรู้มาก
เฮ้ย มึงอะไรกันวะกูให้มาออกปล้น มึงมาฆ่ากันแบบเนี้ย ไอ้นั่นดิ้นพลาดเลย
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น แต่นี่รู้มากเหรอฮะ
เออ
ฮะ
จัดการมันดิ
ก็อย่า มาตลกจริงปะวะ โอ้อย่า
อุ้ย แบงค์อย่า แบงค์มีว่าอย่าขอ แบงค์มีขออย่า
ไอเด่น
อย่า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 กูนึก อย่า
มันตายแล้ว
โอ้ยไปโดน
เฮ้ยมึงสลบอยู่ไม่ใช่เหรอ
โอ้ มาตัวจริงมาเลย
มันไม่มีหัว
แบงค์อย่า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  เฮ้ย โอ้โห โอ้ยตัวจริง
มันตายแล้ว
พ่อนี่ไอ้เด็ก มันแกล้งสลบตบปากพ่อของฉันนะเนี่ย
ไอเด่น ออกมานอนสลบ
ไอเด่น
มันตายแล้ว ไอ้ดับมึงไปดู
ชัยโย
ไอ้เด็กนี่ มึงดูที่มันตายยัง
ชัยโย ชัยโย
มึงชโยอะไรอ่ะ
มันเป็นยังไงวะ
ชัยโยไง
จะชโยไง
ตอนแรกมันก็อยู่อย่างนี้
อยู่งี้
เออ
แล้วพอมันลงโดนอะไรร้อนๆแล้วมันก็ล็อกชัยโย
ไหนมันนี่
มาดิ
มันหดตัว
ไม่เอา
มึงได้ออกมานะ
เดี๋ยวสลบตรงนี้แหละเอาเล่นไปเลย เดี๋ยวหลบตรงนี้
อะไรวะเป็นลูกโจรกลัว
โอ้ เอาตัวจริงมา
เฮ้ย มึงกลัวอะไรเนี่ยมันลัง
หายตัวยันหลังเลย
ใส่ถูกแล้ว มึงก็คิดว่าเป็นของปลอมสิวะ
เก็บเอาเก็บอ่ะ
เดี๋ยว
มานอนตรงนี้
อย่า หอ
นิดนิดหน่อยหน่อยหอมปากหอมคอ
ไม่หอมแบบเนี้ยตัวจริงอ่ะ
มันตายแล้วมันชโยไอ้นี่ไม่หยุดชโยมันกระทืบเลยชโย
อย่า
มึงค้างก็ตานี้มึงอยู่นะ
บอก
ค้างไว้
เดี๋ยว
พ่อจัดการมันด้วย
ใครจะบอกได้ นี่มันเรื่องอะไรมึงไล่ฆ่าแบบเนี้ยฮะ
ก็นี่ไง
ทำอะไร
ไอเด่นลูกชายพ่อ มันทำแผนฉันเสียหมดเลยฉันอุตส่าห์วางแผนมาอย่างดิบดี แต่มันสืบปล่อยตัวประกันไป อุตส่าห์จับหน้าที่ดำมันเป็นตัวประกันแล้ว
เฮ้ย
มันทำแผนฉันเสียหมดเลยพ่อต้องจัดการมันด้วยนะ
จับหน้าธิดามาได้แต่ไอ้เด่นปล่อยไป ไอ้เด่น
พ่อ
มึงนี่นะ
มันทำผิดกฎซ่องโจรขนาดนี้ พ่อต้องจัดการมันด้วย ถ้าพ่อไม่ลงโทษมันอีกหน่อยลูกน้องในซ่องโจร ก็ไม่มีใครฟังพ่อเลยฉันไม่ยอมนะ
เออ กูจัดการแน่ เด็กดื้อๆอย่างมึงเอ้ย ที่ผายดาวกู
กูตาย
มึงบ้าปะเนี่ย
กูตายจริงๆนะเนี่ยเฮ้ย กลัวจริงๆเดี๋ยว
ไม่มีแล้ว ขวัญอ่อนเหลือเกินมึงนี่
ขนาดมองตายังกำแน่นขนาดเนี้ย
เออ
เอามึงจะนอนสลบไงเอาดูที่มึงจะทำไงก็ เอาดีๆดิ
เออ
พ่อจัดการ
ไอ้เหี้ยใจโยเลย
ยังไม่กินไชโยเลย
อย่า
อ่ะ ไอ้ดาว มึงฟังนะ พ่อไม่อยากเห็นหน้ามัน มึงพามันสองตัวไปไว้ที่ไหนก็ได้ตามใจมึง พาไปพ้นหน้าพ่อไป
ได้เลยพ่อเดี๋ยวฉันจัดการเอง เจอแน่
จงฟังคำพ่อได้ดาวจงจบ เรื่องราวทั้งหลาย ไอเด่นอวดดี ปราณีไม่ได้ มันทำพ่อเอ๋ยลูกเอ๋ยเอาไปพ้นหน้าไป มึงจะดุ้งอะไรวะ อึ้งอะไร
ไชโย
อโหสิกรรม ต่อกัน เอ็งสอบไม่ผ่าน แล้วพี่ ไม่สม เป็นโจรปล้นจี้ ต้องปิดบัญชี ชดเชย ใจมึงมันอ่อนอ่อนแอ นี่คือประเด็น ต้องดับ พ่อบอกอย่าช้า ยืนกำชับ นี่คือผลลัพธ์ เฉลย ไอเด่นนอกข้อ พ่อไม่โอเค
เฮ้ย กูจะไปตายลิเกแล้วเนี่ย
เดี๋ยว มึงตบกูทำไมเนี่ย
ให้นานๆมาเออเล่นให้มันดีดิวะโอ้ย
ไม่ใช่ มึงตบกูทำไม
ไม่ใจนะ
จับโยนทะเล แม่งเลย ไปตายซะมึง
ไอ้โจรใจดำ
แล้วเจ้าดาวก็พาเสด็จลูกไป